เปลี่ยนประเภทวีซ่าในสหรัฐเนี่ยทุกคนต้องรู้กฎเบื้องต้นกฎข้อนี้ครับเขาเรียกว่ากฎ เก้าสิบ วันหรือ ninety day rule หลังจากที่เราเข้าไปในอเมริกาแล้วเนี่ยทางอเมริกาเข้าใจพวกเราเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องไม่แน่นอน ดังนั้นเนี่ยจากวีซ่าท่องเที่ยว บี หนึ่ง บี สอง เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นนักเรียนก็ได้ เปลี่ยนเป็นนักลงทุนก็ได้ หรือแม้แต่เขาเข้าไปท่องเที่ยวได้สัก สามสิบ วัน สี่สิบ วัน ห้าสิบ วัน แล้วเราเกิดชอบกับคนที่นั่น อยากที่จะแต่งงาน เก้าสิบ วันเท่านั้นคือ สาม เดือน เราสามารถที่จะเปลี่ยนวีซ่าจากท่องเที่ยวเป็นวีซ่าแต่งงานก็ได้ แล้วก็ได้ใบเขียวสามารถอยู่ได้เลย เขาเรียกว่ากฎ เก้าสิบ วัน จากวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเปลี่ยนสถานะได้ครับ แต่ทุกสิ่งทุกมวลเนี่ยต้องทำหลังจาก เก้าสิบ วันไปแล้ว หมายความว่าเราเข้ามาแล้ว เก้าสิบ วันไม่ใช่ปุ๊บเราเข้ามา สิบ วันเปลี่ยนเลย อันนี้ไม่ได้ เพราะเขาตั้งใจว่าเรามี intention ที่จะเฮ้ยคุณเข้ามา บี หนึ่ง บี สอง จริงหรือเปล่า intention เราไม่ใช่แล้ว แต่หลังจาก เก้าสิบ วันแล้วเนี่ย intention มันสามารถเปลี่ยนได้ คือเราอาจจะเปลี่ยนใจอยากจะเป็นอยากจะไปเรียนทางด้านนี้เพิ่มเติม อยากจะไปเรียนทางด้านนั้นเพิ่มเติม ยื่นใบสมัครไปอยู่ดีๆมหาลัยชั้นนำของอเมริกา รับสมัครเราเข้ามาอย่างนั้นเนี่ยแล้วเราขี้เกียจกลับแล้วเราสามารถยื่นเปลี่ยนวีซ่าได้ เราเรียกกฎนี้ว่ากฎ ninety day rule ครับ หากใครคิดว่าเรื่องวีซ่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะครับและต้องการความสะดวกสบายก็สามารถติดต่อเราได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับเราสามารถทำเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณได้ครับ